เสร็จแล้วตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ น้องแมวนะครับมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับเจ้าของบอกว่าเอาหน้ากลมๆหน่อยนะ แล้วก็ดูจุดที่เป็นก้อนขนสังกะตังให้น้องหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องจะมีขนพันกันบางจุดนะครับ ตั้งแต่ตรงใต้ท้องแล้วก็ตรงขานะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะดูให้นะ ตรงไหนที่เป็นก้อนพี่ช่างจะลองสางดูให้ก่อนนะครับ อันนี้จะตัดเป็นทรงกลมนะครับ ตัดด้วยกรรไกรจะได้ความยาวเท่ามากกว่าการตัดด้วยปัตเตอร์เลียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับ รับอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวที่ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข 0866404443 ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ หลังจากสางขนแล้วพี่ช่างก็ตัดขนน้องด้วยกรรไกรนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ทรงกลมๆตัดขนเสร็จแล้วก็พาน้องไปอาบน้ำนะครับ ดูกันอีกทีนึงนะครับว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ สวยงามเห็นไหมครับพี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดแต่งขนด้วยกรรไกรให้น้องนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข 0866404443 นะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆ ด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับทรงนี้จะเป็นทรงหมีเท็ดดี้นะครับลงด้วยกรรไกรทั้งตัวเป็นทรงกลมๆนะครับพี่ช่างสางขนก่อน แล้วก็ตัดด้วยกรรไกรขึ้นทรงไว้ จากนั้นอาบน้ำเป่าขนตีขนฟูนะครับ เสร็จแล้วก็มาแต่งขนกันอีกรอบหนึ่งนะอาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ
แต่รับไปแล้ว
<laughs> เสร็จแล้วลูกไป
นี่จะวิ่งหนีอยู่
<laughs> กดทุกมุมนิดหน่อยหันหน้ามาหน่อยลูกน้องค่อนข้างห่วงแน่นะ
ห่วง
ห่วงตัว
ห่วงเท้าหน้า
ครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ เสร็จแล้วลูกบ๊อบบี้ไปกลับบ้านได้พี่ช่างช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมไม่ถึงช่วยผมหน่อยสิ
ถึงไหม
กลับบ้านได้ครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ 0866404443 ครับ